ค่ะเนี่ยค่ะก็วิธีการนี้มันก็ใส่น้ำเบาๆนะเปิดเบาๆ นี่นะใส่แล้ว ก็ใส่ประมาณนี้แหละ ก็ต้องหาฝามาปิดด้วยนะเดี๋ยวเราขอไปเปลี่ยนอันดีกว่านะ แยก ถ้าแยกพวกก็จะดีนะคะเดี๋ยวเราขอแยกก่อนนะ ค่ะเนี่ยนะก็อีกตัวนี้นะก็แยกกระปุกไว้นะ โทษค่ะแยกกระปุกไว้นะ มันจะสีชมพูกับอีกตัวหนึ่งตัวนี้น่ารักมากตัวจิ๋วนะ ดูสิ ก็ปิดฝาไว้เรื่อยๆนะต้องให้มันอยู่ที่มืดนะคะไม่งั้นมันจะไม่โต ขวดนี้นะก็ตัวเล็กนะแล้วใส่เป็นขวดลูกนัด บ้านแสงจันทร์ ก็อีกขวดหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ขวดนี้ไม่มีฝานะ ใช้อะไรปิดก็ได้ใช้แคปเตอร์ปิดนะเพราะหาขวดไม่ได้อันนี้ขวดนี้เป็นมะม่วงมาเลยนะ มะม่วงหรือเหมือนลูกมะพร้าวเลย นี่นะสองตัวนี้นะคะอย่าไปดูความก้าวหน้าของเขานะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายมาอีกนะคะดูความก้าวหน้าของเขานะคะว่าตัวนี้กับตัวนี้นะคะจะโตเท่าไหนกัน ค่ะสำหรับวันนี้นะคะมายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายกับเจ้าไดโนเสาร์สองตัวนี้ บ๊ายบายค่ะ